โอ้ ลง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 
อ่ะครับพี่น้องงานการกุศลอีกแล้วครับมื้อนี้ อ่ะรถเพิ่นสิมาเทปูนให้วัดครับผม มาติดอยู่นี่ครับ โอ้ ปูนยังเหลืออยู่บ่ครับครับพระอาจารย์นมัสการครับผม ยังอยู่ เอา เททิ่มหลายแท้ อ๋อมันมาติดอยู่ตรงนี้ รถที่เท่าใดแล้วนี่ บ่ ไอ้เหลือหลายบ่ครับเนี่ย
หลายครับประมาณ
สมมติว่าดึงขึ้นได้แล้วมันสิเข้าไปได้บ่นี่
ได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ ที่ก็หน้ารถ ก็ติดได้รอดหน้า
อันนี้เที่ยวที่เท่าไหร่ล่ะครับพระอาจารย์เนี่ย
เราแรก แรก
เที่ยวแรก เอาคือเห็นถอยดากลงมาว่าแม่นตินี่ห้อย
กำลังย่างไป คือว่าเอาสลิงไปนำเนี่ย เอาสลิงไปนำเนี่ยบ่ได้เอาโซ่มา บ่เอาสลิงไปนำ โซ่แว่นเอาไว้ทั้งรถมันบ่ได้ถือถือสลิงมาดึงนำ <laughs> รถมันเขาว่าบ่ได้เอาสลิงมานำบ่มีแนวดึงนี่นั่น
เอา อยู่ใส่สลิง
อันเดียวอยู่หันเด้สองผู้ใดหั่น
ถือแต่โทรศัพท์ก็หมด
โอ้ยเนาะถือซอยกัน
แต่ว่ามันมีโซ่อยู่เด้อยู่
มีบ่
มีสลิงกันหนึ่งอยู่
ขันมีก็เอานี่เลย มันอยู่ในรถพุ่นแหม
สลิงอยู่หันบ่
มีอยู่ดอกเส้นหนึ่งเห็นหนึ่งอ่ะ
เออทุกคน สลิงตัวนั้นอยู่หันบ่ เอาละ
<laughs> มันอยู่ในรถพุ่นมันบ่ได้จมลงมานำ
บ่ปิด
<laughs> ว่ามีคนถ่ายคลิปให้เรานี่แหล้ว ยากนั่นแหละนี่แหล้ว ยาก ยากจะนำยูทูบเบอร์เพิ่นนี่ล่ะ
บ่ยาวครับ
<laughs> ข้างๆก็เป็นเสาไฟค่ะ เอาลุ้นกันค่ะ โอ้บ่ธรรมดาเด้อค่ะรถหนักค่ะ โอ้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  กลับล้อเนี่ย หมุนเวียงนี่เด้อรถหนักค่ะรถหนัก เบี่ยงออกจากเสาค่ะ เวลาลงปลาอ้อยไปเลย อ้ายสัน
อ่ะหักหลอกมาเลย ไปเนี่ย
เอา ต้องมีคนมาบอกค่ะว่าคนอยู่ข้างนอกมันมองเห็น มากกว่าคนอยู่ในรถเด้อ โอ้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  โอ้ แย่ครับแย่อยู่ ดึงหนาเอาบ่อย จิ้มลองเบิ่งเด้อค่ะของติดเรือนเด้อฝนหัวแต่เช้าเมื่อคืนนี้เด้อ ปั่นล้อนั่งพร้อมค่ะ บ่ปั่นบ่ได้ ป้าอ้อยกับคุณดีค่ะ โอ้
เอาไม่ได้บ่ล่ะอาจารย์ ลมนี่บ่
ลมลมลมระวังเจ้าของพร้อมนี่ <laughs> รถหนักข้างนี้ก็เป็นดินทรายค่ะนี่ เป็นคุ้มที่สุดแล้ว จิ้มเบื้องน้ำ โอ้ อืม แต่หนทางกะ จิ้มเบื้องน้ำเรื่อยๆเอา แต่หนทางก็เละเนาะมันเสือนั้นเป็นคุ้มพอดี หมองน้ำไหลผ่านพอดี
ก็ว่าไปเดือดข้างหน้า
จังหวะถามเราเบิ่งอีกดูล่ะ ปรึกษากันอีกเบิ่งดูล่ะดึงแล้วติ ดึงทางหนานเข้าไปได้บ่ซั่น
นี่แหละแล่นรอบไปนี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมาเบิ่งก่อนว่าแม่นว่าสิดึงอย่างเดียว มันควรสิไปดึงข้างหน้าเด้
ไปเข้าไปเดือดข้างหน้าได้ปะ คุณมันเหลืออยู่บ่เลยคุณคุณมันเหลือเดี๋ยวข้อหมาย
ปัญหามันก็อยู่นำเสาไฟนำค่ะ ย่างข้ามป่าอ้อยไปพุ่นแล้วไปดึงข้างหน้า เปลี่ยนแผน มันสิสไลด์ถึกเสาไฟค่ะดึงทางนี่ เดินไปดึงข้างหน้าค่ะ เบิ่งค่ะแต่เจ้าของยางก็นั่นแล้วนี่ ดินช่วงนี้อันตรายค่ะดินช่วงนี้ อมน้ำขนาด ลงป่าไว้ไปเลยค่ะ มาตัว โอ้ มาตัวพุ่นอ่ะไป ดึงซอยเล่าได้พุ่นอ่ะ โอ้ยเสาไฟเด้อบอกเราเบิ่งสายไฟเนี่ย เบิ่งสายไฟเทิงๆสายไฟสายไฟ ให้ได้ห้องค่ะพี่น้องต้องออกเสียงห้อง <laughs> ต้องใช้เสียงค่ะอยู่ในรถบ่ได้ยินแล้วค่ะพี่น้องเว้าค่อยๆอ่ะ โอ้ ลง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  บ่ได้อ่ะ เฮ็ดจังไดบัดนี้ <laughs> ลงเลิกกันแล้วมันมันหนักนี่คือบ่ปล่อยลงรถ
เท่แม่ลงเป็นตะปูนไหม
แม่น่ะเทรถว่าน่ะ มันล้มลงหันเหมือนหลายก็ปูนเนี่ยนี่
มันเบิดเวลาแล้วเด่น ดันมาเนี่ยมันขึ้น
อืม
ว่าสิฮอดน้ำแข็งแล้วรอดล่ะ
มันหนักนี่บัดนี้มันเวียงทางเดียว รถเบาแม่นอยู่แล้ว
บานนี้หมุน
โอ้
เพราะงั้นดึงหลังมันสิไปแล้วก็จะออกยาก
เอามาจะใส่ เอาหินมาลงเลย โอ้หินมาลงคือกัน ไม่ไปเดี๋ยว
อันนี้ครับเราใส่หนีแล้วที่แรกอะ ไปใส่ทางนี่นะ
น้ำอยู่ดึงข้างผมเป็น
ฮะ
บ่ได้แล้ว
ทางไหน
อือ
ดึงหนาก็คือสีลงพื้นมันจะเกิด อ๋ออันอันอันตะขออยู่ฟังนี่ ผมว่าอยู่ฟังนี่ละ เดี๋ยวก่อนอยู่ฟังนี้ได้ บ่บ่ ตอนที่ว่าอันตะขอนี่ผมยังเลยบ่ ยังว่าทางนี้
โจมโจมด่าง
บ่บ่บ่
โจมด่าง
มันหนักถ่ายอยู่แล้ว
แล้วรถมันนิ่งแล้วพวกแม่เดินทางเขาวัดกันดูกัน
จ้า ไปได้อยู่จ้า
ดึงไปขึ้นไปเลยครับเสาไฟเขาเนี่ยเรียบร้อยของกลางลำนี่แหละ
อืมเอางานยากค่ะ ดึงถอยกับย่านเสาไฟค่ะ ดึงหน้ากับจังซี่แหละ ติงแนวบ่ได้เด้นี่ <laughs> สันบ่มีแนวมาสุกข้างข้างนั้น
ดึงว่าอะไร
ซูนบ่ได้แล้ว